ครับ เดี๋ยวเรามา test เจ้าตัวกระบอกนี้นะครับ กระบอกนี้จะเป็น body JP ชุบสีใหม่แล้วก็สเกียร์เป็นสเกียร์ CNC นะครับ CNC สีแดงนะครับ hop เป็น hop Max สีแดง แล้วก็ติดตั้งไฟ LED เรืองแสง ยิงลูกเรืองแสงนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมเห็นไฟออกไหม นี่นะครับ แล้วก็ภายในก็ติดตั้งชุดไฟ e-shooter ตัว Micro Switch นะครับ ตัวนี้ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless ตัวปรับค่าได้ ปรับรอบได้นะครับ จะเป็นของโซลิงนะครับตัวนี้ แล้วก็รถท้ายแกนท้าย พันท้ายรางหน้าเป็น SLR 7 นิ้วนะครับ ท่อนอกคาร์บอนนะครับ ท่อรีดเป็นท่อรีดโพมิเทียตัดนะครับ แล้วก็ยาง hop เป็นยาง hop ม่วงโพมิเทียนะครับ แล้วก็อะไรอีกเนี่ย ก็ ประมาณนี้ครับของแต่งจุกจิกก็ ของทางร้านเราที่เราจะทำขึ้นมานะครับ บางส่วนนะครับ บางตัวก็เป็นงานจีนที่ ออเดอร์มาจาก จีนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองกลุ่มนะครับ กลุ่มกระสุนแล้วก็ test ความแรงกันนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ลอง test ดูแล้ว ความแรงจะอยู่ที่ประมาณ 330 นะครับ เดี๋ยวลองยิงดูก่อนครับ เมื่อกี้ลอง test โดยที่ไม่ได้ดูกลุ่มกระสุนนะครับ เดี๋ยวเรามา test เอามา test ดู กลุ่มกระสุนก่อนนะครับ ว่ากลุ่มกระสุน ยิงระยะกี่เมตร ที่โดนดังเสียงเมื่อกี้นั่นจะเป็นระยะประมาณ 50 เมตรนะครับ ท่อรีดยาวประมาณ222ประมาณ229ครับ เดี๋ยวดู กลุ่มกระสุนพอดีปรับฮอปก่อนนะครับ ก็โอเคยิงตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ความแรงกันนะครับ พอดีเอาปอก หมูมาใส่นะครับ ความแรงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองยิง เพิ่มอีกนิดนึง นะครับ ค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ 336 ไม่เกิน 350 นะครับปืนกระบอกนี้ เพราะว่า หลังๆนี้สนามเริ่มลด speed ความแรงนะครับ ความแรงก็จะประมาณ 350 คือ 350 <laughs> คือการเล่น BB gun นี่ก็คือ มันขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรอะดุลยพินิจของแต่ละบุคคลเนาะ ว่าโดนยิงแล้วออกไม่ออก อันนี้คือ มันเป็น จิตใต้สำนึกของคนที่โดนยิงนะครับ ไม่ต้องปืนแรงเกิน 350ไม่ต้องปืนไม่ต้องแรงถึง 400 ก็ได้นะครับ ถ้ามันโดนปุ๊บถ้าเรารู้สึกว่ามันโดน แล้วก็ออกแค่นั้นก็จบ ก็กลุ่มกระสุนก็ ใช้ได้นะครับ rate เดี๋ยวลองวัด rate ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่า rate เท่าไหร่ น่าจะ30บวกนะเดี๋ยวดูกลุ่มกระสุนไปนะครับ rate อยู่ที่35บอลนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูอีกรอบ นี่ครับ ปืนแนะนำเล่น เน้นเล่น semi นะครับ semi เคาะไว ไม่ได้เน้น ยิง full auto นะครับ เพราะว่าเปลืองลูกครับ กลุ่มกระสุนก็โอเคนะครับ กับระยะท่อที่ สั้นกิ๊กกิ๊กนิดนิดนิดเดียว เดี๋ยวเรามา semi นะครับ เดี๋ยวเรา ยิงดูกดไกดู ระยะไกลก็ นิดเดียวนะครับ อุ้ย กระเด็นกลับโดน ลูกหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็สะกิดลั่นนะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะครับ สำหรับคน ที่ไม่ค่อยได้ใช้นิ้วอะเอาง่ายๆคนที่ไม่ค่อยได้ใช้นิ้วก็สบายเลย ตัวนี้ นี่ ครับ กันดั้มกันดั้มนะครับ ตัวนี้ นะครับเป็น กันดั้ม safe นะครับนี่ครับ นี่ semi auto โอเค ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งตี 2เอง เขาหลับกันหมดละ เดี๋ยวก้อนหินจะลอยมา ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ